บริษัท บลิ้งบิวตี้ จำกัด ภายใต้การบริหารงานโดย นายกันต์กมล สหพาณิชย์กุล CEO แบรนด์ บลิ้งบิวตี้ และนายสรวิศ เหมวิจิตร ตำแหน่ง cofounder เนื่องจากคุณกันมีความตั้งใจที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ เพื่อความงามที่มีทั้งคุณภาพและความปลอดภัย โดยใช้สารสกัดจากธรรมชาติ เพิ่มความดูดี บริ้งไบร์ท ให้กับทุกคน เพราะเชื่อว่าทุกคนสามารถเปลี่ยนตัวเองในแบบที่ดีขึ้นไปได้อีก จึงใส่ใจรายละเอียดทุกขั้นตอน ตั้งแต่การออกแบบโลโก้แบรนด์ โดยใช้สัญลักษณ์เป็นนกนางแอ่น เนื่องจากนกนางแอ่นจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุด และพิถีพิถันในการทำรัง เช่นเดียวกับบริษัท บลิ้งบิวตี้ จำกัด ที่คัดสรรสารสกัดสิ่งที่ดีที่สุดมาใช้ในการผลิตสินค้า ส่วนพื้นหลังสีรุ้งหมายถึงความสร้างสรรค์ที่สวยงามในการทำผลิตภัณฑ์แบบไม่ซ้ำใคร และยังสนับสนุนให้มีความเท่าเทียมให้เกิดขึ้นในสังคมไทยอีกด้วย ซึ่งบริษัท บลิ้งบิวตี้ ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวแรกคือ Diamond Mask อย่างเป็นทางการภายใต้สโลแกน คุณเปลี่ยนเพื่อคุณ โดยมีคุณฟ้าใสปวินสุดา Miss Universe Thailand ปี สองพันสิบเก้า และสาวสวยสุดเซ็กซี่ เอมมี่ อมรวรรณ หรือ เอมมี่ แม็กซิม พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง
เหมือนความฝันของกัน กันก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่มีความใฝ่ฝันนะครับ แล้วก็ไม่คิดว่าวันนี้จะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับ ขอบคุณทีมงานทุกๆคนที่ช่วยอย่างเต็มที่ แล้วก็ขอบคุณพี่ฟ้าใสมากๆที่แบบให้เกียรติมาร่วมงานกันครับ
ยินดียินดีค่ะ
กันกับแทนมีปัญหาผิวที่ sensitive ครับ แล้วเรารู้สึกว่าพอเราเข้าคลินิกหรืออะไรมันยังไม่ตอบโจทย์เรา เรารู้สึกว่าสารบางอย่าง เราไม่ถูกกับใบหน้าของเรา เราก็เลยลองปรึกษาแลบว่าโอเค สภาพผิวหน้าเราอ่ะเป็นอย่างนี้ มีทางไหนที่จะพอที่จะรักษาได้ แล้วก็ตอบโจทย์เราได้ เราใช้เวลาคิดค้นอยู่หลายเดือนครับ กว่าจะมีวันนี้คือผ่านกระบวนการมามากครับ ก็เลยรู้สึกว่าพอได้ของที่ดีอยากให้ทุกคนได้ลองใช้ เลยตั้งราคาที่ไม่สูงมากจับต้องได้ครับ จริงๆมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก เพราะว่าปัจจุบันตลาด beauty ใหญ่มากครับ การพยายามหาวัตถุดิบที่เข้ากับได้ทุกสภาพผิว ก็เลยเลือกดอกคาโมไมล์มาใช้ในการที่ทำให้ผิวอ่ะมีความปลอบประโลมลงครับ แล้วก็การรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยตอบโจทย์กับทุกสภาพผิว กันก็เลยรู้สึกว่าโอเคแบรนด์เราน่าจะยืนได้ด้วยสารสกัดตัวนี้ครับ
รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณพี่ๆมากๆที่ที่เอ้ยน้องๆสิ <laughs> ที่ที่ให้ฟ้าใสมาที่นี่แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ฟ้าใสมาร้อยเอ็ดด้วย แล้วก็พอถามถึงผลิตภัณฑ์อย่างที่บอกนะคะ ก็ได้มีการคิดค้นมาหลายเดือนมากก็เลยแบบรู้สึกว่าโอ้โห ทดลองเองด้วยมีแบบมีหลากหลายสูตรที่ต้องกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ค่ะ
ใช่ครับ
ก็เลยแบบยินดีด้วยค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็รู้สึกยินดีมากๆที่ได้มาร่วมงานต้องขอบคุณคุณอ้ำแอบแซบก่อนนะ เพราะว่าถ้าไม่มีเขาไม่ได้มาร่วมงานนี้นะคะ ก็อะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆ เรื่องความสวยความงามนะมันเป็นอะไรที่ผู้หญิงต้องอย่าหยุดสวย และตัวเราเองเนี่ยอายุจะสี่สิบ สี่สิบ แล้ว แล้วพอเราได้ลองผลิตภัณฑ์ หรือได้รู้จักกับบลิงแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันตอบโจทย์ให้เราได้ก็แค่นี้คือยินดีแล้วก็โอเคที่จะมางานมากๆค่ะ
การคาดหวังให้อย่างน้อยลูกค้าที่ได้ซื้อไปมีผลลัพธ์ที่พึงพอใจที่สุดครับ การยังไม่ได้คาดหวังถึงรายได้หรืออะไรแต่การอยากให้ผลิตภัณฑ์ของการอะได้เป็นที่รู้จักแล้วก็ได้เป็นที่ยอมรับครับ มองไว้หลากหลายตัวเลยครับ แล้วก็มีตัวที่กำลังพัฒนาสูตรกันอยู่ ซึ่งจริง ๆ ตัวเนี้ยก็พัฒนาขึ้นมาตีคู่กับ ไดม่อนมาร์ส เลย แต่ว่ายังไม่ลงตัวสักทีกันก็อันไหนที่กันยังไม่มั่นใจก็ยังไม่กล้าปล่อยออกมาครับ ช่วงนี้เรามีตัวแทนจำหน่ายครับ ตอนนี้เราเปิดรับตัวแทนจำหน่าย แล้วก็สามารถดูข้อมูลได้ที่เพจหลักก็คือ Blink Beauty ครับ แล้วก็ ไลน์ โอ เอ at Blink Beauty Official ครับ ครับ ยังไงกันก็ฝากผลิตภัณฑ์ ไดม่อนมาร์ส ภายใต้แบรนด์ บลิ้งบิวตี้ ด้วยนะครับ ขอโอกาสให้ได้ลองกับผิวหน้าของทุกคน แล้วจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ